ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะสำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำตัวแต่ละก๊กนะครับว่ามีตัวไหนน่าเล่นบ้าง คือผมจะมาแนะนำเฉพาะตัว damage นะ ที่แต่ละก๊กเนี่ยควรจะรีหาเนาะเราก็จะมาเริ่มต้นด้วยที่ก๊กวุยนะครับสำหรับผู้เล่นชาวก๊กวุยจะหาตัว damage ตัวไหนนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูเลย ตอนนี้นะครับหรือว่าตอนแรกๆเนี่ยตู้ที่มันจะเข้ามานะครับหรือว่าตัวละครเริ่มต้นที่มันจะมีให้เราสุ่มเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่เยอะนะคุณผู้ชม คือว่ามันจะมีตัวแดงอยู่ทั้งหมด 2 ตัว และตัวระดับสีส้มทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งตัวแดงแต่ละก๊กเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรอนะครับรอเวลาเท่านั้น ก็สำหรับตัวละครก๊กวุยนะครับตัว damage เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ตัวเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นตัว damage เหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าจะให้เลือกดีจริงๆนะครับ ตัวนี้ยังไงมันก็ต้องปั้นให้สุดใช่ไหมดังนั้นนะครับเราจะเลือกตัว damage ที่จำเป็นจะต้องปั้นให้สุดเลย คือตัวนี้น่าจะเป็นตัว damage เวทนะครับ เท่าที่ผมเห็นเนาะแต่ตัวที่เราจะแนะนำในก๊กวุยนะครับ เริ่มต้นถ้าอยากเล่นก๊กวุยให้รีหาเลย เพราะตัวระดับสีแดงนะครับ เป็นอะไรที่หายากมากๆ เราก็จะไปแนะนำในส่วนของเตียวเลี้ยวเลยนะคุณผู้ชมคือว่าผมไปมองดูอ่ะมันคล้ายๆกับตัวเตียวเลี้ยวนะ ดังนั้นขอเรียกว่าเตียวเลี้ยว เราไม่ควรมั่วอะผมขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับผู้เล่นชาวก๊กวุยนะที่จะต้องรีหานะครับตัว damage เนี่ยสำคัญมากๆในเกมนี้ยิ่งปั้นแน่นเท่าไหร่นะครับ อัตราที่เราจะชนะเนี่ยคือสูงมากจริงๆ ดังนั้นตัวนี้นะครับจะจบทุกอย่างเลยจะสามารถใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับไปเย็น late game เลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชม เพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำ damage ได้มหาศาลสุดๆนะครับเราก็อยากจะเกริ่นไว้สักนิดนึงเลยว่าในหมู่ damage ของทุกๆก๊กนะครับตัวนี้แหละคือทีเด็ดนะครับที่รีด damage ได้ดีที่สุดนะสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่รีด damage ได้ดีสุดๆเลย ซึ่งผมอยากไปให้ดู skill มากแต่ว่ามันกดไปไม่ได้ไม่รู้จะไปทางไหนด้วยนะครับเอาไว้เดี๋ยวหาวิธีไปทดสอบ skill ได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูแล้วกันเนาะสำหรับตัวก๊กวุยนะครับตัวแรกที่ควรรีเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลยอ่ะดูหน้าไว้ชัดๆนะฮะเขาเป็นรูปแบบประมาณนี้ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวละครของจ๊กก๊กนะสำหรับตัวละครโจ๊กนะครับมันก็จะมีตัวสาย damage กายภาพและสาย damage เวทเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชม ซึ่งก๊กนี้นะครับเราจะไม่ได้เน้นไปที่ damage กายภาพแล้วตัว damage กายภาพก็คือในส่วนของจูล่งนั่นเองนะครับต้องใช้แน่ๆเพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยไม่มีใครค้านผมนะครับยังไงน้องก็น่าจะใช้จูล่งเนาะตัวนี้จะเป็นตัว damage กายภาพนะคุณผู้ชมเพราะว่าตัวที่มันถือหอกอะไรแบบนี้ดูได้รู้เลยนะครับทุกๆตัวเนาะคือแบบว่าตัวไหนจะใช้เวทตัวไหนจะใช้ damage กายภาพเนี่ยเราดูไม่ยาก ตัวนี้เป็นตัว damage กายภาพนะครับแต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ของเวียดนามเนี่ยคนก็ไม่ค่อยจะรีด damage ออกมาได้มากเท่ากับตัว damage เวทนะคุณผู้ชมก็คือว่าตัวนี้นั่นเอง คือถ้าใครจะเล่นในส่วนของโจกกนะครับตัว damage ที่ เราแนะนำว่าจะต้องรีหาสักหนึ่งตัวหรือว่าเริ่มต้นเนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะคุณผู้ชม คือตัวนี้เนี่ยเป็นตัว damage นะครับที่เก่งเท่ากับตัว damage ก๊กวุยเลยก็ว่าได้นะ ผมให้ 2 ตัวนี้นี่แหละที่เป็นตัว damage ที่เก่งเท่ากันเลยเนาะดังนั้นนะฮะควรจะรีหาตัว damage เวทตัวนี้ไว้นะ เพราะว่าเขามีพลังทางด้านการโจมตีเนี่ยโคตรจะสูงเลยแล้วตีได้ถี่มาก เขาไม่ได้ตีแรงนะ แต่ว่าเขาตีหลายรอบนะครับต่อ 1 ครั้ง มีโอกาสที่จะติด skill ครั้งแรกออกไปแล้ว ครั้งที่2เนี่ยมีโอกาสที่จะใส่เบิ้ลไปอีก ถ้ามีคนตายนะครับเขาก็จะใส่เบิ้ลไปอีก แล้วถ้ามีคนตายเขาก็จะใส่เบิ้ลจนหมดทั้งทีมอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจว่ายิ่งแน่นเท่าไหร่นะครับตัวนี้จะแสดงประสิทธิภาพได้มากเท่านั้นเลยนะคุณผู้ชม คือแบบว่าเป็นตัวที่โกงมากๆอ่ะแล้วผมก็ตั้งไว้ในใจแล้วนะครับว่าผมเนี่ยจะเล่นในส่วนของโจ๊กก๊กนะ คือแบบเบื่อวุยก๊กแล้วถึงแม้เราจะชอบมากแค่น้อยแค่ไหนก็ตาม แต่ขอหนีมาโจ๊กก๊กบ้างแล้วกัน แต่ว่าถ้ามันออกเป็นตัวเตียวเลี้ยวนะครับของก๊กวุยผมก็จะเล่นเป็นก๊กนั้นเลยทันทีนะ เพราะว่ามันไม่ได้แตกต่างกับก๊กนี้มากนะก็อาจจะใช้ตัว damage เป็นก๊กนั้นไปเนาะดูหน้าเขาไว้ให้ดีตัวที่เราจะควรหาเนี่ยก็คือตัวนี้นั่นเองในส่วนของก๊กง้อนะครับ มันก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ตัวนะคุณผู้ชม ซึ่งถ้าจะให้พูดหรือแนะนำนะครับ ได้ทั้งหมด 2 ตัวเลย ถ้าอยากเล่นก๊กง้อจริงๆนะครับรีได้ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้เลยทันทีนะครับ หรือว่ารีได้ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้เลยทันทีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาเป็นตัว damage เหมือนกันนะคุณผู้ชม ซึ่งในก๊กง้อนะครับ ตัวละครเริ่มต้นที่มันมี 2 ตัวแบบนี้มันควรจะหาตัวไหนก็คือตัวไหนก็ได้นะครับ ผมจะขอเกริ่นไว้ให้สักนิดละกันนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีตัว damage นะครับ2ตัวนี้แล้วในก๊กง้อที่เราชอบแล้วเราอยากเล่นเนี่ยยังไงนะครับมันก็ไม่ได้จบแค่ตัว damage แค่ 2 ตัวนี้แน่นอน อาจจะต้องใส่ตัว damage ของก๊กจกและก๊กวุยอย่างที่ผมบอกไปนะคุณผู้ชม ซึ่งเซิร์ฟเวอร์เวียดนามเนี่ยยังไงนะครับตัว damage ในก๊กง้อเนี่ยมันก็ทำได้ไม่เยอะอยู่ดีนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้ทีมชนะได้ เพราะว่าการฮิวเลือดมันแรงอยู่แล้วนะครับ ทุกก๊กฮิวเลือดได้แรงหมด ดังนั้นตัว damage ปิดไม่ได้นะครับ เท่ากับจบ ตัว damage ที่มันจะแรงแล้วปิดได้มันมีอยู่แค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ 2 ตัวเท่านั้น คือตอนนี้นะครับก๊กง้อเนี่ยมันมีตัวแดงเยอะมากนะคุณผู้ชม แต่ว่ายังหาตัว damage ที่จะปิดฝั่งตรงข้ามไม่ได้เลย ดังนั้นเขาก็จะเล่นตัว support ของก๊กง้อไปใช่ไหมแล้วก็ใส่ตัวพวกนี้ไปเป็นตัว debuff อะไรแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งเขาไม่ใส่ของให้แน่นจนฆ่าคนได้นั่นเองเนาะ จะไปใส่เป็นตัว damage ของก๊กวุยและก๊กจกเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ด้วย แต่ถามว่าจำเป็นที่จะต้องรีหาตัวไหนก่อน แน่นอนครับว่าเราเล่นก๊กง้อเราก็จำเป็นที่จะต้องรีหาตัว damage ก๊กง้อถึงแม้ว่ามันจะยังใช้ได้ไม่เต็มที่นะครับแต่ว่าเราก็ต้องหาไว้เลยตัวแดงเนี่ยครับไม่ได้หาง่ายๆ คือเอาจริงๆนะว่าเราเลือกก๊กไหนมาแล้วอะตัวนั้นแหละมันจะเป็นตัวช่วยเราในช่วงต้นเกม ดังนั้น ถ้าได้ก๊กวุยมาก็จำเป็นที่จะต้องเล่นก๊กวุย ถ้าได้ก๊กจกมาก็จำเป็นที่จะต้องเล่นก๊กจก แต่เราจะมาเปลี่ยนเอาในภายหลังก็ได้นะคุณผู้ชม อันนั้นมันก็ ได้เหมือนกันเนาะอย่างตัวผมเองนะครับผมอาจจะเล่นเป็น support ก๊กง่อแล้วก็ไปเล่นตัว damage เป็นก๊กจกหรือก๊กวุยก็ได้มันสามารถที่จะ mix รวมกันได้คือแบบว่าไม่อยากให้คุณผู้ชมนะครับแบบขัดใจว่าเฮ้ยเล่นก๊กง่อเราชอบก๊กง่อแต่ตัว damage มันไม่ค่อยแบบว่าหวือหวาแล้วก็ไม่สามารถที่ปิดฝั่งตรงข้ามได้เอาตามเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเลยก็ได้ถ้าใจรักก๊กง่อจริงๆนะครับก็ใส่ตัว ที่มันเป็นตัว support ของก๊กง่อไปเนาะเยอะๆเลยนะครับ5-6 ตัว 5 ตัวก็ว่าได้แล้วก็ไปใส่เป็นตัว damage ของก๊กที่เราไม่รักสักก๊กหนึ่งนะฮะอย่างเช่นก๊กวีหรือก๊กจกอย่างที่ผมบอกไปเลยดังนั้นนะครับตัว damage ของก๊กง่อที่ควรจะหาเนี่ยก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับก็หาไปเลยรีได้ตัวนี้หรือตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าถูกใจคุณแล้วมันเก่งเท่ากันนะครับในหมู่ damage ที่มีตอนนี้ของก๊กง่อนั่นเองแต่ถ้าจะให้ผมเลือกโดยตรงแล้วนะครับหรือว่าควรรีหาเลยที่แบบว่ามันใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สำคัญกว่าในช่วงต้นเกมของก๊กง่อเนี่ยผมก็ขอให้เป็นตัวนี้ละกันนะครับผมรู้ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ดีนะครับแล้วก็สามารถรีด damage ได้ดีกว่าตัวของลิปบองตัวนี้นั่นเองเนาะผมพูดจากใจเลยนะครับว่าตัวของตัวนี้นะฮะมันสามารถรีด damage ได้ดีกว่าตัวลิปบองที่ถือกระบองเมื่อกี้นี้ดังนั้นถ้าจะรีหาจริงๆแล้วเป็นตัว damage ที่ช่วยในช่วงต้นเกมได้เนี่ยขอแนะนำเป็นตัวนี้ละกันนะครับแต่ว่าในช่วงหลังๆมาเนี่ย หน้าที่มันจะคล้ายๆกันหรือเท่าๆกันนะซึ่งสามารถทำ damage ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าจะเอาแบบ kill เร็วๆนะครับก็เน้นเป็นตัวนี้ดีกว่าเนาะดังนั้นก็จะขอแนะนำตัวนี้นะครับที่ควรรีหาแต่จริงๆแล้วก็อยากแนะนำให้ไปหาก๊กอื่นก่อน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับอันนี้มันก็แล้วแต่คนที่ชอบด้วยก็สำหรับก๊กง่อเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะฮะตัวที่ควรรีหาก็บอกไปแล้วเนาะในส่วนของก๊กต่อมานะครับก็จะเป็นก๊กฮั่นนั่นเองนะครับสำหรับตัวละครก๊กฮั่นนะครับมันก็จะมีตัวละครทั้งหมด2ตัวเหมือนเดิมนะครับสำหรับสีแดงเนาะซึ่งตัวละครที่เราควรจะรีหานะฮะในก๊กฮั่นเนี่ยที่แบบว่าสามารถช่วยเราได้ในช่วงต้นเกมได้เป็นอย่างดีนะฮะก็ขอแนะนำให้เป็นลิปโป้ไปละกันนะครับเพราะว่าลิปโป้เนี่ยน่าจะเป็น damage นะฮะที่ดีในก๊กฮั่นแล้วก็ว่าได้เนาะซึ่งยังไม่รวมตัวแดงตัวอื่นนะอันนี้ผมหมายถึงว่าแค่ตัวละครสีแดงนะครับ2ตัวที่มันเริ่มต้นเกมแล้วมีมาให้เท่านั้นเนาะดังนั้นก็จะแนะนำเป็นลิปโป้นะฮะสำหรับคนที่จะรีหาแล้วอยากเล่นก๊กฮั่นในส่วนของอีกตัวหนึ่งนะฮะอันนี้มันก็พอเล่นได้แต่ในช่วงต้นเกมนะครับมันรีด damage ได้ไม่ดีขนาดนั้นหรอกเนาะเพราะว่าในช่วงต้นเกมอ่ะผมพยายามศึกษาเท่าไหร่ก็ดูแล้วนะครับไม่มีคนเล่นตัวเนี้ยคุณผู้ชมมีแต่คนเล่นลิปโป้เนาะคนที่เล่นก๊กฮั่นนะฮะดังนั้นก็จะแนะนำเป็นลิปโป้ตามเขาไปละกันเพราะว่าก็อย่างว่าแหละลิปโป้มันน่าจะเป็นตัวสร้าง damage ได้ดีที่สุดแล้วในช่วงต้นเกมถ้ามันมีแค่2ตัวนะระดับตัวสีแดงแน่นะครับตัวละครระดับสีแดงในวันแรกที่มันจะเข้ามาแล้วให้เรารีหาได้เนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับซึ่งยังไงวันแรกที่เปิดมาเนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่นี้นั่นแหละมันจะไม่มีมากกว่านี้แน่นอนดังนั้นตัวที่เราควรจะเลือกเนี่ยผมก็บอกไปหมดแล้วนะครับก๊กบุยตัว damage นะครับใช้ตั้งแต่ต้นเกมยัน late game ก็คือตัวนี้ ในส่วนของก๊กจกตัว damage ใช้ตั้งแต่ต้นเกมยัน late game ก็คือตัวนี้นะครับเอาไว้ฟัดเหวี่ยงกันเนาะเพราะว่า 2 ตัวนี้นะครับมันเก่งเท่ากันเลย ซึ่งใครแน่นกว่าใครวัดกันที่ตรงนี้จริง ๆ มันโกงเหมือนกันน่ะในส่วนของตัวงอกกนะครับก็จะแนะนำตัวนี้มันสามารถที่จะใช้ในช่วงต้นเกมได้ดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ PVP หรือว่าการ PVE ก็ตามเนาะตัวนี้จะดีกว่าตัวนี้ แต่ว่าถ้าในช่วง late game มาแล้วนะครับ ตัวนี้มันจะเก่งเท่าๆกัน ซึ่ง late game มาเขาไม่ใช้ตัว damage เป็นของก๊กตัวเองเนาะ จะไปใช้ตัว damage นะครับ อย่างเช่นก๊กง้ออาจจะไปใช้เป็น damage ของก๊กวี แล้วก็ก๊กง้ออาจจะไปใช้เป็น damage ของก๊กจกประมาณนั้น ในส่วนของก๊กฮั่นนะฮะเขาก็จะใช้ตัว damage เป็นลิโป้ในช่วงต้นเกม ส่วนตัวนี้นะครับยังไม่ค่อยเห็น แต่ว่าหลังๆเกมมานะครับเริ่มจะมาเห็นแล้ว ซึ่งมันน่าจะใช้ได้ช่วงหลังนั่นแหละ ก็อย่างเช่น ตัวละครในช่วงต้นเกมเขาต้องเน้น damage แรงๆไปก่อนนะครับเพื่อจะผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนั้น มันก็จะมีอยู่แค่นี้แหละนะครับ ตัวที่ผมจะแนะนำเลย ก็เนี่ยนะฮะสำหรับตัวละครสาย damage ของแต่ละก๊กที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็เป็นความที่ผมเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมได้รู้ก่อนล่วงหน้านะครับ ว่าตัวที่อะไรควรหาอะไรที่เราเนี่ยควรจะเน้นนะฮะหรือรีหาในวันแรก ซึ่งเดี๋ยวก็จะมี คนนะครับมาคอยติเตียนอยู่เรื่อยเลย คือผมจะไม่สนใจแล้วกัน ก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรแล้ว ถ้าคลิปนี้นะครับมันเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยเนี่ย ก็ขอให้คุณผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ